สวัสดีค่ะ หมวยลี่นะคะ ที่ปรึกษาการขายของ Ford พระประแดงค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ และวันนี้นะคะหมวยลี่ก็จัดเตรียมรถแต่งหล่อๆนะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ให้ทายว่าอยู่กับรุ่นอะไรเอ่ยนะคะ แต่งทรงสไตล์ Raptor ให้เลยนะคะ ในราคาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ Ford Ranger XLS หก เอ ที นะคะ กระบะยกสูง สี่ ประตูในรุ่นของ XLS นั่นเองนะคะ กับราคาค่าตัวเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้สไตล์ Raptor ไปเลยนะคะ ซื้อรถในราคาไม่ถึงล้านแต่ได้สไตล์ Raptor หล่อๆแบบนี้ไว้ขับใช้งานเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะในรุ่นของ Ford Ranger XLS คันนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้อีกด้วยนะคะ อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด งวดนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ พร้อมกับฟรีชุดแต่งแบบนี้ให้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสามารถโทรติดต่อน้องหมวยลี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า ค่ะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ หากเป็นโปรโมชั่นที่ถูกใจคุณลูกค้าอยู่แล้วก็สามารถ จับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้หมวยแต่งหล่อจัดทรงอะไรให้บ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่นะคะวันนี้หมวยกับหมวยอยู่กับรถคันนี้เลยนะคะ กับ Ford Ranger XLS หก เอ ที นะคะ กระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะคะ จัดทรงแต่งหล่อๆแบบนี้ให้เลยนะคะ เป็นทรงหน้า Raptor เลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับท่านไหนสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์ ก็สามารถติดต่อน้องหมวยลี่ได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะอ่ะมาเริ่มจากฝากระโปรงตัวรถกันเลยนะคะ หมวยลี่ทำการติดในส่วนของ ตัวอะคริลิกนะคะ R A N G E R นะคะ เป็นตัวหนังอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ติดให้อยู่หน้าฝากระโปรงรถเลยนะคะ เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์นะคะ และดูมีมิติมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถัดลงมาค่ะเป็นในส่วนของกระจังหน้า F O R D ตัวหนังสือใหญ่ๆ บิ๊กบึ้มแบบนี้เลยนะคะทำให้ตัวด้านหน้านะคะ ดูบึกขึ้น ดูใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ คุณพี่นะคะ ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะคะ สไตล์ Raptor นะคะ ก็ได้หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ติดเสริมเพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกให้อีกด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจชุดแต่งแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องหมวยลี่ได้เลยนะ แล้วก็ในรุ่นของ Ford Ranger XLS นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะคะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟหน้า C-Cam แอล อี ดี นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว Ford เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถเลยนะคะ จะเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ ที่เสริม ติดเชื่อมมากับตัวกันชนด้านหน้านะคะทำให้ตัวด้านข้างรถนะคะ ดูใหญ่แล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ คันนี้เหลือแต่ใส่ล้อแม็กอย่างเดียวค่ะนะคะ เลือกได้เลยนะคะ น้องหมวยก็มีร้านซัพพลายเออร์ที่มีล้อแม็กลายหล่อๆให้คุณลูกค้าเลือกอีกด้วยนะคะ อันนี้อดใจไม่ไหวมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันก่อนนะคะ สีที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีขาวนวลๆแบบนี้เลยนะคะ แต่งตัดดำออกมาได้อย่างดูหล่อโดนใจมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งนะคะในส่วนของฟิล์ม กรองแสงเซรามิกให้อย่างดีเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ด้วยนะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะคะก็ จัดโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ท่านใดสนใจทักหาได้เลยนะอ่ะมาต่อกันที่นี่เลยค่ะ สติกเกอร์ตรงท้ายกระบะนะคะ คันนี้ติดให้เหมือน Raptor เนียนๆไปเลยนะคะ กับสติกเกอร์ Raptor นี่นะคะทำให้ตัวรถดูหล่อมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของตัวกระบะนะคะ มีการติดเพิ่มเข้ามาในส่วนของตัวหนังสืออะคริลิกที่เหมือน Raptor เลยนะคะ พร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ นี่นะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส ก็มีกล้องมองถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ ก็ ทักมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่ผู้หญิงหรือว่าคุณพี่ผู้ชายก็สามารถขับได้อย่างง่าย ๆเลยนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะนี่ค่ะ ยางของรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ จะเป็น Bridgestone นะคะ ขนาดหน้ายางจะอยู่ที่ อ่ะ ขนาดหน้ายางนะคะจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ล้อแม็กสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ จะเป็นดิสเบรกหน้าแล้วก็เป็นดรัมเบรกท้ายนะคะ ส่วนของด้านท้ายนะคะ จะเป็นโช้คที่ตั้งอยู่นอกเชสซีนะคะ ก็ช่วยการทรงตัวได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแหนบถึง สี่ ชั้นค่ะช่วยขนของได้มากถึง หนึ่งจุดสอง ตันนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจคันนี้อยู่นะคะ คอมเมนต์ทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ